สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดร้าน สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะใครที่แชร์ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รวยรวยเฮงเฮงค่ะ วันนี้มีลาวนะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี 2,000 ท่านค่ะวันนี้มีลาวรอทูบค่ะเจ๊ เดี๋ยววันนี้จะจุดธูปนะคะ แต่ต้องลงในกลุ่มก่อนอย่างแน่นอนนะจ๊ะต้องลงในกลุ่มก่อนอย่างแน่นอน นะคะเพราะว่า ลาวเนี่ยเจ๊ก็ไม่ค่อยได้จุดเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ น่าอ่ะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลาวล่าสุดเข้า68นะ ลาวพัฒนา ล่าสุดคือ6886อ่ะสวัสดี 2,300 ท่าน นะคะเดี๋ยวมีคนมาวางไอ้นี่เดี๋ยวหนูขอบล็อกก่อน หนูยังไม่เจอ หนูยังไม่เจอหนูยังไม่เจอสักครู่นะคะ หนูยังไม่เจอเลย หน้าจอเนี้ยขึ้นแต่อันนี้ไม่ขึ้น เจ๊ให้รัฐบาลเมื่อไหร่คะ อ๋อมีแต่คนถามนะ ฉันไม่เจอว่ะ บล็อกซะหน่อย เพจปลอม ได้รับของแล้วค่ะไวมากว้าวเลิศอ่ะไม่เจอ รัฐบาลหนูจะลงให้พรุ่งนี้นะคะสำหรับเลขรัฐบาล ใครที่อยู่ในกลุ่ม รอได้เลยนะคะหนูต้องลงให้ในกลุ่มก่อนอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะแม่หนูขออนุญาต เปิดร้านนะคะเอฟกำไรพญาต่อเงินต่อทองไปแถมทูบกับพยันมาให้ด้วยขอบคุณเจมากนะคะต้องบอกว่าของแถมร้านเราเยอะ นะคะของแถมร้านเราเยอะจริงๆสวัสดี 2,700 ค่ะแม่ได้รับของแล้วค่ะส่งไวมากขอบคุณค่ะวันนี้รวยๆค่ะเจ เมื่อวานเราเข้าฮานอยวีทันคือทันอันเจฟองเบียร์อะไรมึงทันอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวบล็อกก่อนมาแยะหาไม่เจอว่ะ มันหลบเก่งอะ เพจปลอมเข้ามาวางลิงก์หน้าเพจเลยนะคะแต่หาไม่เจอ เดี๋ยวใช้เครื่องหนึ่งเดี๋ยวใช้เครื่องหนึ่งบล็อกก็แล้วกัน ถ้าเจอนะจ๊ะหนูวางมาอีกเลยค่ะเพจปลอมวางมาเลยค่ะ จะได้บล็อกทีเดียว จะได้บล็อกทีเดียวนะคะวางมาเลยค่ะ เลิศเนาะ ได้รับของแล้วค่ะส่งไวมากนะคะขอบคุณค่ะ ไม่เจอนะ เดี๋ยวถ้าเจอจะบอกอ่ะโอเคหนูขออนุญาตเปิดร้านนะแม่นะอ่ะใครเข้ามาแล้วหนูขอคนละ1แชร์ นะคะขอคนละ1แชร์ นะคะขอคนละ1แชร์นะ เจ๊เดี๋ยวนี้มันวางลิงก์ในคอมเมนต์ลูกเพจค่ะใช่ค่ะใช่เจ๊บล็อกไปเป็นร้อยแล้วนะเพราะว่าเพจปลอมมิจฉาชีพปลอมเป็นเจ๊เป็นร้อยคนเลย ระวังนะระวังดูดีๆมันก่อกวนใหญ่แล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้แอดมินไปบล็อกมันอ่ะ หนูขออนุญาตนะสวัสดี 2,700 นะคะ 2,700 ท่านใครเข้ามาแล้วหนูฝากแชร์ด้วยก็แล้วกันนะแม่นะอ่ะ โอเคหนูขอเปิดที่ตัวแรก ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะมาใหม่เป็นกำไล12นักษัตรกำไล12นักษัตรนะคะ ช่วยในเรื่องของหนุนดวงใครตกปีชงปีแย่ปีไม่ดีนะคะกำไร12นักษัตรตัวนี้นะคะเป็นงานชุบทองงานด้านหลังคืองานเพ้นแบบ ด้านในนะมีงานเพ้นด้วยนะคะอ่ะกำไร12นักษัตรนะคะด้านหน้ากำไรนะคะ จะเป็นรูป12นักษัตรหมดเลยนะคะชวดฉลูขานถอกมะโลงมะสิงมะเมียมะแมวอกละกาจอกกุ่นตกปีชงปีไม่ดีปีแย่กำไร12นักษัตรเวลาอันนี้เป็นงานชุบทอง 18K เวลาใส่สอดเข้าไปที่แขนได้เลยแบบนี้นะคะกำไร12นักษัตรใครรับกำไร12นักษัตรนะคะหนูปล่อยให้199 บาทจัดส่งให้ฟรี199 บาทจัดส่งให้ฟรีและ ช่วงนี้กลุ่มปลอมเยอะมากก็เลยหลุดเข้ากลุ่มใช่กลุ่มปลอมเยอะมากนะคะกำไร12นักษัตรนะคะแถมธูปผ้ายันให้ด้วย นะคะกำไร12นักษัตรตกปีชงปีแย่ปีไม่ดีนะคะกำไร12นักษัตรเป็นงานชุบทอง 18K นี่ทองจริงนี่ทอง 18K นะให้ดูความเหลืองของทอง 18K นะคะกำไร12นักษัตร199 บาทใครรับ หนูไม่บังคับนะทุกคนไม่ต้อง CF ก็ได้หนูไม่ซีเรียสขอคนพร้อมโอนเพราะว่าหนูแม่อย่า F เล่นนะหนูขอร้องเหอะนะอย่า F เล่นนะคะหนูไหว้แล้วนะอย่า F เล่นใครรับรหัสนะคะปปา1ค่ะ ปอปา1ค่ะแม่หนูไหว้นะแม่อย่า F เล่นนะ หนูไหว้เลยนะคะอย่า F เล่นนะ ตัดสินใจให้ดีไม่ F หนูไม่ว่าแต่อย่า F เล่น นะคะหนูไหว้แล้วนะปอปา1ค่ะใครรับพิมพ์รหัสปอปา1หนูไหว้แล้วแม่ อย่านะแม่นะ อย่า F เล่นนะแม่นะหนูไหว้แล้วนะคะ แม่ตัดสินใจก่อน F หนูไม่บังคับเลย นะแม่จะซื้อไม่ซื้อหนูไม่บังคับเลย นะคะแต่แม่อย่า F เล่นนะ เพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ้ฟองเบียร์888มีผู้ติดตาม 1,100,000 คนใครรับพิมพ์รหัสปอปา1ค่ะ199 บาทจัดส่งให้ฟรี แม่หนูไหว้นะอย่า F เล่นนะตัดสินใจให้ดีก่อน นะใคร F หนูขอบคุณมากค่ะแม่ใคร F หนูขอบคุณมากปอปา1ค่ะป1ป1พิมพ์แค่ป1 F เมื่อวาน รอของอยู่นะคะโอเคค่ะ ใครรับพิมพ์รหัสปอปา1ค่ะ นะคะ